พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นทางสารคามเด้อพี่น้องเด้อพาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงนะครับ มื้อนี้มีให้พี่น้องหลายรายการเพิ่นสิเปิดจักโตนะครับราคาสิเป็นจังได มาฮู้จักกับเจ้าของควายเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ FC ของชายอิสระเนาะครับเนาะพร้อม FC ของพ่อใหญ่ห้อยเขียน มื้อนี้มีของดีมาฝากมีแต่ของดีๆเลยเก่งๆเลยครับ มื้อนี้เอาแต่ราคาถูกขึ้นไปหาแพง
มีแพงพร้อมสิพ่อ
มีเพียงพร้อม
เจ้
มีจาก130ขึ้น145ฮอด150ฮอด153ครับมื้อนี้
ป้าโท
แม่ท้องแม่โคม
มา
ลูกฟ้าประทานลูกเพชรสยามมีเบิด ครับ
ของดีราคาเกษตรกรจับต้องได้
ของดีราคาถูก
บ้านเฮาอยู่ไสก็พ่อ
บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะเบอร์โทรกะ 0828551377 เฟซกะห้อยเคนงัวงามมาพร้อมหลานสาวคนสวย
ครับ
ครับ
นี่เลย โอ้แน่นอน มาตัวเลขแหกหมานรถเฮา
ตัวนี้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะเพิ่นเป็นลูกเจ้าอัศวิน อายุได้10 เดือน
ปาดโถ
ความสูงอยู่ที่130บวกลบ เกิดจากแม่150ผู้นี้ครับเนี่ย
โอ้
แม่เพิ่นเป็นสายอุทัย ห
โดนๆพี่น้องเฮาโดนๆนะครับ
นา เขากว้างกระดูกแข้งขาใหญ่ อนาคตพ่อพันธุ์เลย
ปาดแข้งขาใหญ่นะครับโดนตัวลำชิงดี
ครับ ลำชิงดีสีดอก
130จักเดือนก็พอ
10 เดือนครับ
10 เดือน130นะครับพี่น้องเฮา
สีดอกเหลา
โอ้เอายืนเลยครับยืนเลยยืนเลย
เขาออกดี ขาใหญ่ปานคุ้ยผูวะเบิ่งกะคักคุ้ยผูอีหลี
<laughs> ป้าดเล็บแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อพูดนะเล็บเพิ่น เล็บใหญ่นะครับแข้งใหญ่ขาใหญ่ตัวลำชิงดีนะครับลูกชายอัศวิน 10 เดือน
เรียบใหญ่ ครับผม 10 เดือน
ทางเขาเปิดกว้างมากนะครับ
ครับผม
บ่ค่อยมีที่พอเนาะแถวบ้านเฮาเนาะ
ครับครับ
บ่ค่อยได้ผสมนี่เนาะ
เบื้องหน้าเอิ้งบักพร้าวเพิ่นเพียงพุ่นน่ะ
โอ้
บักไงเลย
ขาโยกดีพี่น้องครับพุ่นนะแต่ว่าสำคัญคือเล็บพี่น้องครับเล็บนี่งามแห้งพุ่น
หนาลื่นตื้น พูดอ่ะยืนงามต่ำเลยครับ
โอ้หน้าตาดีหล่อมากนะครับ
หน้าตาดีรอ
พวกน่ะอันนี้สนเข้าไหมได้พอเนาะ
สนเขาไหมครับ รอดี
ยังบ่เต็งยังบ่ทันเจียงเชือกปานใดนะครับ
ครับผม
พวกน่ะแต่ว่า
เคียงเคียงเคียง
หน้าตาทางเขารอมากนะครับ
หมุนหมุนลูกหมุน หมุนยาง ยางซาซา
เท่าไหร่เราพอทั้งสี่พอ
แบ่งให้พี่น้องไปเป็นพอพันธุ์ไปเป็นคุ้มฝูง
ครับ
29,000 บาท
นี
อนาคต่ไกล
เพิ่นได้ค่าน้ำเชื่อขึ้นมาคือพอ
ก็โบ้จักน้ำเป็นราคาได้มาจังที่
ป้าดตัวไปอยู่ในท้องก็11 เดือนแม่เนาะเทวานสิออกมาเลี้ยงอีกเป็น8 9 10 เดือนเนาะพอเนาะ
ครับผม
เบิ่งแน่โอ้ โทษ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 ราคาดีพี่น้องเฮาราคาดี
ราคาดีพอฟัง
ราคาพ่อฟังราคาพ่อพัฒนาต่อนะครับพ่อเอาไปเลี้ยงไปเป็นพอคุ้มฝูงนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เอาไปจับสัตว์ซะก่อนพี่น้องครับ
จับสัตว์ซะก่อน
แข้งขาดีมาก โอ้ได้การลูกชายอัศวิน
ลูกเจ้าอัศวิน
10 เดือน
10 เดือน
สูง130ติพ่อ
30 บวกลบ
บวกลบนะครับ
เกิดจากแม่150
แม่150
แม่เป็นสายอุทัย
จักบาทครับพ่อ
29,000 บาท
29,000 บาท
ครับ
ส่งฟรีให้100 กิโล
ครับผม
ส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทย
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับรับประกันตำนี้
แน่นอนขนาดเอาบัดนี้ย่างเขาคอกยาวๆไว้นะครับเด้อ
ครับ ยางลูกยาง
เดินเลยเดินเลย
ไปลูกไปเขาคอกเขาคอก
อ้าวขลามา โอ้แข้งขา หน้าเขานะครับ
เบิ้งธรรมดาว่าเป็นควายผูเบิ้งคักควายผูอีหลีวะนี่แม่
คุณ โอ้โครงสร้างที่ใหญ่ครับเด้อพี่น้องเด้อย่างถูกเทถูกเทอยู่พุ่นนะ
<laughs> พูดอะไข่เพิ่นน่ะ ไข่งามเนี่ย
เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่2ของรายการนะครับรายละเอียดมาเลยครับพ่อ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับลูกเพชรลูกซ้ายเพชรลำโขง
ลูกชายเพชรลำโขง
อายุ4 เดือนลูกแรกนะครับ
ครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร สูง145บวกลบ แม่ผสมเก่าเจริญไว้ได้ครับเนี่ย ได้อาทิตย์หนึ่ง
แม่นะครับเป็นสายเพชรอุดรสูง145บวกลบนะครับ
ครับ
ผสมกับเก่าเจริญนี่พอเนาะ
สมเก่าเจริญ
นี่เลยลูกชายเป็นลูกชายของเพชรลำโขงนี่พอเนาะ
เพชรลำโขง ซื้อ 2รุ่น 3
เอาพี่น้องเฮา โอ้หนาเลิกดีตัวนี้แม่ลูกแม่โอแม่แม่
แม่กะใหญ่ลูกกะหนา
โอ้
ลูกมักหยอก <laughs> ลูกเป็นมักหยอก อะไร
โธ่แข้งขาลูกได้การด้วยกันพี่น้องเฮา
ว่าแต่ได้4 เดือนหนึ่งได้ครับเนี่ย
เบิ่งในเปียง โอ้
ลูกชายเพชรลำโขง
แม่145โอ้แม่หนาดีเนาะพอเนาะ
หนาหนาครับเบิ้งคักๆผู้หมู่เพิ่นมาเห็นมันแม่นบ่115เพิ่นบ่147พุ่นติเพิ่นว่า
ตัวแข้งขาบอกงี้นี่พี่น้องเฮาเล็บเล็บดีนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องเฮาเบิ่งในเปียงแข้งขายังไงนะครับหน้าตาสวยหันหน้ามาเบิ่งลูก
ไง
ขอดมชมหน้าหน่อยขอชมหน้าหน่อย พอเลย
พอ
นี่นะครับแต่งขาเลยครับ
มื้อนี้มันฝนตกลิ้น
ฝนตกลิ้นพี่น้องเฮานะครับ สีสันอาจสิบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเน้นขึ้นมาชมตัวจริงนะครับ เบิ่งแม่เพิ่นสายเพชรอุดรนะครับทางเขาเปิดกว้าง
สายเพชรอุดร
สวยๆเลยพี่น้องเฮาเนี่ย พูดนะ
ลูกเพิ่นมักหยอก <laughs> หนา
หนาบ่คักนะครับตัวแม่เพิ่น เอายางวนเลยครับบัดนี้ขอเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นจักหน่อย
ยาง วนลูก ไป
โอ้หนางามเลยพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงเด้อ
ไงหนาสดเลยล่ะ
ควายบ่ทันนิ่งปานใดนะครับ
พูดน่ะสีดอกเล้าพร้อม
โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งได้เพียง โอ้ชิ่งดีคักแม่เพิ่น
ชิ่งดี
ลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับสวยๆเลยตัวนี้
สดๆเลย
หางได้นะครับขาแข้งขาได้เบิดเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะ ต้นตัวลำชิงได้สวยๆเลยตัวนี้145บวกลบ
ครับผม
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
ผสมก้าวเจริญลูกตัวผู้เดินตามลูกชายเจ้าเพชรลำโขงนะครับ
อา
จักบาทกับพ่อคมนี่
ยุ 4 เดือน ก็ค่อยๆกันเองเนาะ
จักบาทพ่อ
39,000 บาท
เอา สูง145นี่นะ
ตัว145นี่แหละครับเอา39,000 บาท
ห่วย
ห่วยตี
มัน โอ้ย
เอาแบ่งให้พี่น้องไปเป็นแม่พันธุ์
ป้าตัว
ตัวน้อยกับไว้แต่ไปเป็นพ่อพันธุ์ลูกอยู่ในท้องไปรุ่นเอา
โอ้ตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ39,000 บาทนะครับ
บ่มีตำหนิเด้ครับค่อยบ่เป็นหยังเด้
ก็สมพ่อผมว่ามันมีอย่าง
จัดโปรจัดโปรจัดโปร
จัดโปรเนาะ
จัดโปรให้พี่น้อง
โอ้ลำตัวสี่เหลี่ยมพื้นผางามๆพี่น้องครับชิ่งดีแข้งขาดีนะครับต้นตัวลำชิ่งดีๆนะครับ
มีทีเด็ด
หน้าสวยหน้าหวานดีผลงานมีให้เห็นพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าแม่ติดทองมานี่มันเป็นตัวหา60,000นี่พี่น้องครับ
พูดแล้วครับพูดแล้ว
นะครับเนี่ยแต่ช่วงนี้ติดบ่ติดบ่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่าลูกกำลังกินนมอยู่ช่วงนี้เนาะพ่อเนาะ
ลูกหีดนมแน่น้อยๆ
โอ้ได้การ39,000ราคา
39,000 บาท
ป้าดโถต่อรองได้พร้อม ส่งฟรี
ก็ที่ได้แน่จักหน่อย
ได้แน่หน่อย
ส่งฟรี100 โลอยู่
ส่งฟรีให้คือเก่า100 โลเนาะ
ครับผม
ส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิม
ครับผม
บ้าแน่นอนของเพื่อนพี่น้องครับมึงเนี่ย บุ้ย มาย่างมาบัดนี้
อย่างมาลูก
โอ้ เนาะอีพ่อข่อยเอ้ย
<laughs> ควายตัวฝักไงขายทอนี่เมียตี
เฮ็ดอีหยังกับพี่กับน้องเฮาเนาะบ้านเนาะบัดนี้
จัดโปรจัดโปรให้พี่น้อง
โอ้ยของแท้เลยพี่น้องครับ
ไปลูกไป
ได้การ เอาพี่น้องครับบ้านนี้มาเบิ่งตัวที่3ของรายการปะโถตัวนี้ไหม ปานรถทั่วพี่น้องครับความยาวเพิ่นเบิ่งได้เพียง ปาดท้องไปพอนี่
ท้องแล้วเด้ครับท้องได้10 เดือนแล้วเด้เนี่ย
ห้วย โธ่เพิ่นสิออกใส่พรรษานี่บ่
ท้องแทบออกแทบพรรษาแล้วหางขาสี่แก่แน่เราแต่ไหนวะน่ะ
บ่จะว่า <laughs> สูงอะไรครับแม่นี่
สูง147บวกลบครับ
ปา
แตะกอนสูง148พุ่นเด้ครับเนี่ยว่าดีๆแต่ว่าเพิ่นท้องไงเพิ่นเลยเตี้ยลงแหม
ด สูง147บวกลบนะครับท้อง10
ครับเพิ่น
เดือนก็ไปพอ
กับเพชรสยามครับ
ป้าดตัวนี้ยาวอีหลีพี่น้องเฮา
บัดนี้ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นม้าสายเพชรอุดร
โอ้หนานะครับหางยาว เลือกลามดีตัวนี้แต่ว่าลำต้นลำตัวนี่โอ้ยาวคักเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ยาวคักนะครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งหางเพิ่นพุ่นแล้วขาแข้งขานะครับ ต้นตัวลำชิง
เป็นควายที่โตใหญ่สูงอ้างลึก
โอ้
หนาลึนตื้น
จบเลยพี่น้องเฮาตัวนี้จบเลยนะครับ
อักตลาเต็ม หยุดหยุดหยุด หยุดได้ปะ
เดินวนไปพุ่นแล้วลูกเดินวนไปพุ่นแปะก็กล้วยพุ่นนะไปเลยไปยาวๆเลย
อ้อมไปอีก โอ้พุ่นอ้อมไกลๆอ้อมมาพุ่นอ่ะ
เรายังหันหน้าตรงมา ควายแม่ท้องมันจากกันนี้ยังน้อยมันสิหูนิดไว้
มันหงุดหงิดมันท้องไงมันท้องไงแล้ว
ยืนเลยครับยืนเลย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 
ยืนเลยลูกจัดยืน
เนี่ย ให้ได้ทาสวยๆงามๆได้ไหมเนาะจักตัวได้ไหม
ใหญ่บักคักเอาละพอสวยโอ้สวยสวย้
โอ
ใหญ่งาม
พี่น้องเฮาเบิ่ง ทางเขาเปิดทางนอกพอเนาะ
เบิดคักบักคักเลย
เพิ่นได้ยักลูกแล้วพอนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองงามจะป้า
งามบักใหญ่หนาลื่นตื้นสดบักใหญ่
ดตัว อุ้ยเอาไปเบิ่งบักเขาบักเดียวอีหลีตัวนี้ไหมพี่น้อง
บักอีเดียวอีดีนี่ครับ
บักเดียวอีหลีเลยพี่น้องเด้อนะอยู่เงาเขานะครับเอ้ยควาย
ตาแต้มแจ่มจำคออ่องบักยางงามเลย
ชิ่งดีสดนะครับตัวนี้สดๆเลยแข้งขาเรียบเรียบดีพร้อม
ชิงดี ครับ
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
ท้องกับเจ้าเพชรสยาม10 เดือน
10 เดือน
สูง147บวกลบ
บวกลบครับผม
เท่าไหร่ล่ะพ่อ
69,000 บาท
ผมเสียดาย
คักเลยล่ะคักเลยล่ะเนี่ย
เคยซื้อ300,000เด้
โทรไว้ได้ก่อนเลย
โอ้โถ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  ป้าดโถ เสียดายเลยเคยได้ซื้อ300,000เด้สมมติจงเงินไว้แต่ซื้อตอนนี้เนาะ
เนาะตะกอนเนาะ ตะกอน300,000 400,000เลยเนี่ย
โอ้ยอีหลีเหรอพ่อตัวอยู่นำผมซื้อ300,000กว่าพุ่น
จังสี่บ่
มันก็จังสี่ละ สัมพ่อว่าป้าถ่ายกวางมาคักเลยพี่น้องเฮา
ว่องบักไงเลยแล้วนะลื่นตื้น
ถ่ายกวางดีนะครับต้นตัวลำชิงย่างดีเลยหางเลือกลามดี โอ้ แน่นอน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  พี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่งเขียนมาธรรมดาตัวนี้ไหม
บ่มันธรรมดาเลยครับมีอีกเด้มีอีก
ป้าดตัวมึงในความยาวคนไหม
มีอีกเยอะเลย <laughs> มีของฝาก
60,000เท่าไรก็พอนี่60,000เท่าไรก็นี่
ของดีๆ 69,000 บาท
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเนาะ สะออนด้วยเนาะ โทษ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 เพชรสยาม10 เดือน
10 เดือน
สูง147บวกลบนะครับเพิ่นเป็นสายเพชรอุดรพี่น้องเฮาตำนี้บ่มีส่งฟรีให้คือเก่า100
ครับผม บ่มีครับ
กิโล
ครับผม
ส่งได้ทั่วไทยเนาะพ่อเนาะ
ส่งได้ทั่วไทยครับ
ใกล้ๆฝ้าวโทรเลย
เข้าโทรไว้ได้
โอกาสดีนะที่ท่องของพี่น้อง
ผู้อยู่ใกล้เขามาเบิ้งคอกเบิ้งฟาร์ม
มาเห็นแล้วนี่พี่น้องเฮานี่ บอกค่อยๆเพิ่นเขียนว่า
ครับผม
เนาะ
<laughs>
เทิร์นได้บ่พอแลกเปลี่ยนได้บ่
ก็บ่ว่าได้ล่ะ
แม่นบ่ มาอีพ่อเขียนได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ได้คือเก่าครับได้คือเก่าเบิ่งกัน
เอาซื้อขายแลกเปลี่ยนมาเลยพี่น้องเฮานะครับ
เบิ่งกัน
มีแบบใดเขามาคุยกับพ่อเลยเนี่ย
ครับผม
69,000 บาท
ครับผม
สวยมากเดินเข้าคอกแล้วลูก
เดินเข้าคอกเลยลูกละ
ป๊าดตัวพวกนี้หนาดีสมแหมหนางามสมเด้
สวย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 
ตาเต็มหมดย่างคักนะครับ พี่น้องครับบาทนี้มาเบิ้ง ผู้ใดหานะครับแม่ บอกใหญ่ๆพี่น้องเฮา เป็นหน้าที่ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับชั่วโมงนี้พี่น้องครับผมว่าผู้ใดหาควายใหญ่นะครับอนาคตควายยักษ์เป็นไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับมื้อนี้ก็มีให้พี่น้องคือกันไล่เหลี่ยมเลยพ่อตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกแล้วครับเนาะ
สาวท้องแรก
ความสูงอยู่153บวกลบ
153ป้าดตัวใหญ่
ท้องกับเจ้าไม้ได้5 เดือนที่เขา6 เดือนเนี่ยครับ
ท้องเจ้าไม้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เจ้าไม้นะครับ
เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าปัง8 ริ้วแต่ว่าบ่มีใบเด้อครับเด้อ
โอ้พาดตัวสายเลือดพี่น้องครับ
ครับฟันแท้ขึ้น2คู่
โทษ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 เอาพี่น้องเฮานะครับ สาวท้องแรกสูง153บวกลบนะครับเป็นลูกสาวของป๋าปัง8
ครับผม
ริ้วพี่น้องครับเพิ่นท้องกับเจ้าไม้ได้5 เดือนพี่น้องครับ โอ้153วันนี้แม่พี่น้องเฮาเฉียวสองคู่ได้พอเนาะ
แขวสองคู่ครับ
โทษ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 
เพิ่นสิมีตำหนิอยู่น้อยหนึ่งอยู่ปลายหางอันปลายหูนี่ไหมล่ะปลายหูทั้งโตนั่นล่ะ
ปลายหู
ปลายหูน้อยหนึ่งมันถือกหนำน้อยๆ
อ๋อ บุ้ยมันเป็นหยังดอกไม่ได้ออกลูกวังนี้หรอก
ครับผมบอกกันไว้บอกกันไว้
<laughs> โอ้มันเป็นแผลสิดิพ่อ
แผลซื้อๆนั่นเซาแล้วล่ะ
อ๋อมันโอ้ยมันบ่ได้แว่งได้หยังนี่เนาะมันเป็นแผลขอบมันซื้อเนาะลูกเนาะ
สิเริ่มเซาแล้ว ครับบ่ได้แป้งครับ ครับมันของหนำ
โอ้น้อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวนะครับแต่ว่าเงาเขาโค่นเขาใหญ่นะครับหัวโหนกนุ่น
น้อยเดียวน้อยเดียว อุบัติเหตุบ่
อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องครับเอา
ใหญ่หนาตึบ สาวท้องแรก
พ่อ500,000มาพอตัวนี้
บ่ครับบ่
เท่าไรสัน
129,000 บาท
ห่วย
ท้องกับเจ้าไม้พร้อมเนี่ยครับเนี่ย
ห่วย เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอาเด้อ
เบิ้งคักๆ
เอาเด้อบานนี่ ตลาดหุ้นป้วนปั้นแล้วพี่น้องครับในชั่วโมงนี้ <laughs> โอ้ ที่ไปที่มาชัดเจนป่ะพอเนี่ย
ชัดเจนครับชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
ป้าดตัวบักใจเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับหัวโหนกนุ่นดีนะครับทางเขาสวยพี่น้องครับ
ตัวบักไงตัวบักไง
เบิ่งเนี่ยอัตลักษณ์นี่คืองามพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
งามงามสวยเลย
โอ้บ่มีหม่องทิมดอกพี่น้องเฮา
พูดอะถ้าผม162ก็สิท่วมหัวหรอแม่
<laughs> โอ้เบิ่งคิงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายลำยาวกระดูกใหญ่นะครับเป็นควายโครงสร้างดีสูงมากตัวนี้
ไง
สูง153บวกลบนะครับฟันแท้ 2คู่ตัวนี้155บ่ต้องรุ่น
ครับผม
มีแท้แน่นอนเนาะพอเนาะ
ครับผม แน่นอน
โอ้120,000ซื่อๆติ
129,000
9,000 9,000จังหวะให้ต่อติ9,000
เมื่อวานแล้ว
เห็นแต่เขาเปิด 2-3 แสน
ครับผม
อันคน150กว่าจังซี่ไหมแล้วเฉียว2คู่หนึ่งไหม
ครับผม ปวดใหญ่เลยครับ
โอ้ยาวๆพี่น้องเฮาชิงดีดีนะครับ
ใหญ่ปานสร้างเงาปานรถไฟยังวะ
เบิ่งแน่ โอ้โถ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 
สดบักคักบักแน่เลยเนี่ย
โอ้ได้การขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เอาทวนพี่น้องครับ สาวท้องแรกนะครับสูง152 53บวกลบนะครับ
ครับผม
ฟันแท้2คู่นะครับเป็นลูกสาวของป๋าปัง8 ริ้วนะครับเพิ่นท้องครับเจ้าใหม่ได้5 เดือนพี่น้องเฮา
ครับผม 9,000
129,000 บาทนะครับตลาดหุ้นป้วนปัน
ครับผม ครับผม
ไปพอเอาไปเมียนเอาไปเมียนโอ้
เอาไปเมียนไปเมียนคนเสียหลาย
ย โอ้ยเมียน้ำราคาคุ้ย พี่น้องครับบัดนี้มาเข่าโหมดแม่ลูกพี่น้องเฮาโอ้สูงคักแม่นี่ก็ได้รายละเอียดมาเลยครับพ่อ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกแล้วครับลูกสาวของเจ้าไม้ อายุได้20 วัน เป็นสายอุทัยนะครับแม่เพิ่นน่ะ
แม่เพิ่นเป็นสายอุทัย
แม่สูง150บวกลบ
แม่สูง150บวกลบนะครับปาดโครงสร้างใหญ่
เป็นลูกตัวแรกครับฟันแท้คู่หนึ่ง
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ
ครับผม
เอาแม่ลูกลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับฟันแท้หนึ่งคู่สูง150บวกลบนะครับเพิ่นเป็นสายอุทัย
ครับผม
ลูกตัวแรกยางน้ำกลนี่เป็นลูกของเจ้าไม้นะครับ
เจ้าไม้ครับเจ้าไม้ได้
แม่เป็นควายที่กระดูกใหญ่มากพี่น้องเฮา
20 มือ
ได้ยินที่มือดิพ่อ
20 มือหนึ่งได้เลยครับเนี่ย
โอ้โถขาต้องยองดีเห็นไหม
ขาต้องยองดีว่ะลูกสาว
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ป้าดตัวเอาผู้ใดหาควายโค้งสางไปกินหญ้าอ่อนๆเอาไปนอนน้ำใสๆจักบาทพอตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่ 89,000 บาท
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเฮานะครับราคาควายไหม
150 ด้วยครับเนี่ย
150นะครับแข้งขาเล็บๆนี่ว่ามีหมองถิ่มเนาะพอเนาะ
บ่มีหมองตีเลยบ่มีหมองถิ่มเล็บมาก
ป้า ดตัวเล็บไหม
เล็บกระโปงเผาเล็บมาก
ย่างไงนะครับพุ่นนะ เบิ่งกันเลยพุ่นนะเบิ่งเล็บเพิ่นเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นการใจลูกนะครับให้ลูกขาหลายกระดูกไง
ขนาดลูกเขาจะได้20 มือเลยเนี่ย
20 มือพี่น้องเฮาพุ่น
มันเป็นลูกสาวเจ้าไม้
เป็นได แน่นอนบ่ เอาแม่สายอุทัย
ครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่สูง150บวกลบเอายืนเลยหนูยืนเลยยืนเลยยืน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 ขอเบิ่งหน้าจังหน่อย
ขนา
โอ้
เออ สวยสวย
ป้าตัวชิงตัวนี้ไหม หน้าตาหน้าเขาไหมเฉียวคู่เดียวได้พี่น้องนี่
เกี่ยวคู่เดียวครับ
นะครับเป็นควายสายเขาหน้าสวยนะครับ
ครับควายลูกแรก
หน้าสวยเลยเล็บเล็บดีโพดตัวนี้
ที่
ป้าตัว
ผมว่าต่อไปบืนแต่155อยู่นี่
สู้ให้ว่าอะไรกันครับแม่นั่นนี่เนาะพอเนาะ
อะไรกันครับทอด
ตัวนี้อายุอ่อนก็ตัวที่เฮาท้ายแม่ท้องหันนี่เนาะ
อ่อนกอครับอ่อนกอ
อ่อนกว่านะครับเพราะว่าเฉียวคู่เดียวพี่น้องเฮา
ครับ
แต่ว่ากระดูกแข้งขาเล็บเล็บนี่โอ้ยเป็นชิ่งตัวผูเลยนะครับตัวนี้ หันถ่ายมาลูกหันถ่ายมายังไง แม่บวกไงพี่น้องเฮาเบิ่งได้เพียง อุ้ย โทษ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 บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อพวกน่ะ ลูกเพิ่นเจ้าไม้นะครับลูกสาวเจ้าไม้20
ลูกเจ้าไม้
มื้อ
ได้20 มือ
ฉีดยาน้ำนมจักหน่อยพี่น้องเฮาเนี่ยได้การเลยเนี่ย
ครับ
ป๊าดโถเบิ่งเนี่ย จักบาทก็พอนี่นะ
89,000 บาท
89,000 บาทพี่น้องครับ คันขึ้นเป็นสัตว์บาดนี้มักพอได้ใส่เลยบาดนี้
ใส่เลย
ได้ควายยักษ์อีกพร้อมป๊าดโถ รถให้หลายบ่พอนี่นะ
กับว่าได้ล่ะครับแบบว่าคุยกันคุยกัน
บ่ผมสิต่อเอานี่แหม เสียไปเสื่องบักเพชรถิ่มไว้เห็นขาเห็นลูกขาบักเพชรแล้วมันคัก
<laughs> หลังไม้หลังไม้เฮาตายแล้วเราจะคอยบอกกัน
โอ้ โค้งสางสิแหมเสียดายควายเด้ ว้าไปเข้าคอก
ไปปรุงแต่ง
ส่งฟรีส่งฟรีให้100 โลนะพอเนาะ
ครับผม
ส่งฟรีให้100 โลพี่น้องเฮาปื๊ด
ควายอยู่นี่มีใบมีหลอดทุกตัวนะครับเด้อ
โอ้ยปรุงยังน้อยได้การนี่พี่น้องเฮานี่
ในการเบิ่งเพียงผล
หาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆอีกนะครับโอ้ใจลูกเบิ่งน้ำนมเพิ่นพี่น้องเฮาเบิ่งหนังคอลูกเพิ่น
อุ้ยบนนังคอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ ดอกเขาย่างไงนะครับหัวโขกหมกเลยรายละเอียดมาเลยพ่อ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกซ้ายของมันไอ้ฟ้าประธาน
ตัวเนี้ย
เพิ่นชื่อว่าฟ้ามงคล
เจ้าฟ้ามงคลนะครับ
เด็กชายฟ้ามงคล
ลูกชายฟ้าประธาน
ครับผม
ปาดหอบขากับเขามาเกิดพี่น้องเขาควายน้อยเด้อ
ครับ
<laughs> บักไงพี่น้องครับ
ซื้อ2รุ่น3ตัวเนี่ย ตัวแม่ผสมเพชรสยามได้15
ปาดตัวลูกไหม
มื้อนะครับ
แม่ผสมเพชรสยามเนาะ
ครับ
ผสมกับเฮาว่าตัวนี้
ผสมกับเฮาครับผสมอยู่นี่
โอ้
แม่สูง145บวกลบ
แม่145บวกลบนะครับ
ลูกตัวที่2นะครับนั่นฟ้ามงคลนั่น
ทางเขาปานตัวผู้พี่น้องเฮาอุ้ยหน้าสวยมากนะครับตัวนี้ใหญ่เกิงตัวนี้เนาะ
ครับแม่เพิ่นเป็นลูกสร้างอุดรน่ะ
เล็บดี ตัวเนี้ย
ครับผมแต่ว่าบ่มีใบมีหลอดใบมันเก่ามันขาด
โอ้ลูกสาวช้างอุดรพี่น้องครับ
แต่บัดนี้มาได้ลูกชาย
ลูกตัวที่สองยางน้ำกลนนะพอเนาะ
ครับตัวที่2ยางน้ำก้น
ลูกชายฟ้าประธานนะครับเจ้าฟ้ายังก็พอฟ้ามงคลติ
เด็กชายฟ้ามงคล
นี่นะครับเด็กชายฟ้ามงคลลูกชายฟ้าประธาน แม่สูง 145อ่องสวยนะครับอัตลักษณ์งามหน้าเขาเปิดกว้างดีเอาด้านข้างมาบ้างลูก
ครับผม เพิ่นหัวจะได้4 เดือนหนึ่งนี่ครับนั่นบักกันเด็กชายนั่น หนาตึ๊บเลย เด็กชายฟ้ามงคล <laughs> พูดอะดื้อดื้อ
มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สถานที่เพิ่นบ่เอื้อปานใดนะครับผมย่างบ่ได้อีหลีมื้อนี้ มันเพิ่นเป็น
มันฝนตก
ฝนตกเป็นขี้ตมหมดนะครับมีโน่นเดียวเท่านี้พี่น้องครับนี่ท้ายได้เบิ่งคิงเพิ่นมานี่
ปกติก็ ลงให้น้าพุ่นละ
ป๊าดยาวเนาะพอเนาะ
มองหญ้า ยาวไง
ยาวใหญ่อ่างนะครับ
อ่าง
ให้ลูกดีน้ำนมลูกนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำนมพี่น้องเฮา เบิ่งเบิ่งเบิ่งหนังคอเพิ่นนะครับ โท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 เป็นใดพี่น้องเฮา จักบาทไปในพอคมนี่ ซื้อ2รุ่น 3
เปิดไว้อยู่ที่ 79,000 บาท
79,000 บาทพี่น้องเฮาราคาดีพี่น้องครับ ปาดถูกควายหน่อยไหมเบิ่งในเพียง บุ้ย
สวยๆพอก่อนลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหนังคอเพิ่นพี่น้องเฮา
เด็กชายฟ้ามงคล
หั วบักใหญ่เขาบักใหญ่
เอ้ยอายุเขาจะได้4 เดือนหนึ่งได้เนี่ย <laughs> กากวะ
โอ้ในท้องแม่เพชรสยามได้พอเนาะ
แม่เพชรสยามครับ
นะครับผสมอยู่กับเฮาเอง
ครับอยู่นี่15 มื้อแล้ว
15 วันแล้วนะครับพี่น้องครับ
ใกล้สิพันรอบแล้ว
79,000 บาท
ครับผม
ราคาห้องซื้อๆ
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ส่งฟรีให้100 โลส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิม
ครับผม
มาเอาของเลยเฮา โอ้ มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งตัวจริงนะครับควายอยู่นี่หูเชื่องทุกตัวเลย
เขาว่าเบิ้งในคอกหนาคอกมันยังได้เบิ้งหลายตัว มันยังได้เบิ้งแท้ๆ
จังได้กระสู่ตัวจริงมาเลยน้องพอเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับบ้านนี่ผู้ใดหา พอพันธุ์นะครับ ใหญ่ๆพี่น้องครับเอาไปคุ้มฝอคุ้มฝูงเอาไปรับจ้างผสมนะครับตัวนี้เลยพี่น้องครับรายการสุดท้ายพี่น้องครับรายละเอียดมาเลยครับพ่อ
ตัวนี้เพิ่นซื้อเจ้าพรพันล้านเนาะครับเนาะ เป็นลูกซ้ายของเบิ่มพันล้าน
ครับ
อายุได้5 ปี
ครับ
ความสูงอยู่ที่163 ขึ้นไปประกัน160เสริงได้แล้วครับเสริงเก่ง
โอ้
รับผสม
ย เห็นผลงานไปนี่พ่อ
หนึ่ง ฮะ
เห็นผลงานไป
หัวบ่ท่านได้เห็นเลยครับเพราะว่าหัวตาเสริง
อยู่ลำบานเฮาเนี่ย
มาอยู่นี่หัวตาได้ทับ
อ๋อ
ท้องละพัน
ท้องละ 1,000 บาทนะครับ
จัดโปรท้องละพัน
โอ้ เจ้าพรพันล้าน
ครับลูกเจ้าเบิ้มพันล้านอายุ 5 ปี
ลูกชายเบิ้มพันล้านนะครับ
อายุ 5 ปี
5 ปีเด้อพี่น้องเด้อ สายอมตะพี่น้องครับนี่ เบิ่งได้เพียงโอ้ยความใหญ่ความลึกเพิ่นนะครับ ตัวนี้สิแม่นควายเลี้ยงธรรมชาติมาได้พอเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเห็น
ตะกอนเพิ่นตะกอนเจ้าของเก่าเพิ่นเดินสนาม
เดินสนามอยู่ที่นี่
ครับตอนเพิ่นเรียนในเสาเดินแล้วครับ
อ๋อแต่กี้เพิ่นเดินสนามอยู่
ครับผม
อ๋อแต่ว่าเห็นสะดุเห็นกระดูกสวงเห็นสวาบชัดเจนพี่น้องครับ ท้ายใหญ่กว้างนะครับหางเลิกลามดีแข้งขาเรียบเรียบดี
ครับหมอไปเป็น ห มอไปเป็นพอพัน
โอ้
คุ้มฝูง
หันหน้ามาเบิ่งพ่อป่ะเนี่ย
หันหน้าลงลูกมา
ขอดูหน้าหล่อๆเขาหน่อย ปาดตู้ ควายไหม
ขาหลัง
โอ้ แตงรอเอาเลยเอาด้านหน้าเลยลูกเอาด้านหน้าเลย
ขาหลัง
เอาด้านหน้าเลยเนี่ย มี พี่น้องเฮา โธ่ พ่อขยับออกอีกจะบังเขาเพิ่น <laughs> พูดอ่ะเขาเพิ่นกว้างเด้เพิ่นธรรมดาเด้
<laughs> ใหญ่นี่
ปาดเขาไหม ยาวถึงเมตรบ่พอแต่ละข้างนี่
เหยียบแล้วครับนี่แม่
เนาะจีๆต้องมี70 80เนาะ
70 80เลยนะครับนี่ 80เลย
แต่ละข้างเด้อพี่น้องเด้อแต่ละข้างนะครับเบิ่งได้เพียง
80เลย
ปาดตัว
80
โอ้ลูกชายป๋าเบิ่มพี่น้องครับ เอิกใหญ่ไหล่กว้างนะครับเล็บเล็บดีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
เอิกใหญ่ไหลกว้าง พุทธะถ่วมหัว
กำไรขาซี่ขาเลยนะครับตัวนี้
จะแม่นเงียนมือพุ่นแล้ว
พ่อชี้ได้ป่ะครับมันนี่
ได้ด้วยครับ
ชี้ได้เนาะ
ครับมันต้องตัวใหญ่ผมมันขึ้นยาก
ให้มาชี้เบิ่งเอา
ทั้งมัน หามาขี่เบิ่งเอาขี่ได้ขี่ได้
ปันสิว่าตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ พ่อได้ถ่ายรูปถ่ายหยังตอนเฮาชี้บ่นอนเดี๋ยวชี้ถ่ายไว้บ่
บ่ทันได้ถ่ายเถียด้วยครับ
เต้คันนี้ถ่ายไว้ถ่ายผมไม่ได้ถ่ายส่งให้ผมไม่ได้
ครับครับ
นะครับพ่อให้ผมได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่แม่นดอกชี้ได้บ่บู้เราตัวเพิ่นสิว่า
<laughs> ขี่ได้ขี่ได้
แต่ว่าชี้ได้พี่น้องเฮานะครับ
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงมาชี้เอาเลยก็ได้
ครับผม
หันถ่ายมาพ่อบัดนี้หน้ารอมากนะครับปากใหญ่ดังใหญ่
มันถ่ายไปลูกละ เดินหน้าไปเดินหน้าไป้
โอ ยเขาเกิงหูเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลานน้อยนะครับเป็นผู้ดูแลเลยนะพี่น้องเฮาโอ้ไข่ไหมไข่งามตัวนี้ไหม
หู้ครับ พูดไกลๆ
เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปอีกลูกเดินไปอีก พอเอาอยู่ขาหลังจังน้อยพอแล้ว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 
โอ้สวยสวยสวย
พี่น้องเบิ้งนะครับเนี่ย เป็นควายทรงดีพี่น้องเฮา
ควายยักษ์ควายใหญ่
ขี้โผเพิ่นบ่โผออกข้างนะครับให้ว่าบ่เป็นพุ่งโลนะพอเนาะ
ครับผม
บ่เป็นพุ่งโลนะครับชิ่งดีลำตัวสี่เหลี่ยมพื้นผ้าพี่น้องเฮาเนี่ย เบื้องหน้านี่ก็สี่เหลี่ยมพี่น้องครับโอ้แต่ว่าเขากลายตัวกลายเลยพี่น้องเฮา จักบาทละพ่อบาทนี่แบ่งพี่แบ่งน้องหันหน้ามาเลยลูก
แบ่งพี่แบ่งน้องไปอยู่ที่ 98,000 บาท
ไม่
ไปเป็นพ่อพันธุ์ครับไปเป็นพ่อพันธุ์ เสียงดีดีเสียงเก่งเก่ง
โอ้ยยืนเลยพอเลยเอาพ่อไปยืนข้างมานี่
เสียงเก่งเก่ง
ป๊าดตัว โอ้ยจะว่าบ่หอดแสนเถอะพ่ออีหลีตินี่
บ่ฮอดดีๆเด้ครับ
บ่หอดแสนพี่น้องครับได้
ที่เหลือก็ไว้ทากาแฟค่าน้ำนมค่าM150ไปซะแล้ว
นี่พี่น้องเฮานะครับเอาพี่น้องผู้ใดหาพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับตัวพอเราเปิดไว้บ่พอแสน เน้นมาชมเอานะครับมาเบิ่งเอามาจับเข้าเบิ่งมาบายเบิ่งมาขี้เบิ่งเอาตัวเมียเอาตัวเมียมาลองดู
ได้ครับ ครับ
นะครับเอาควายตัวเมียพี่น้องเฮาขึ้นรถมาลองเบิ่งพอเคนเพิ่นขึ้นผสมได้บ่ว่าซั่นเอามาเบิ่งคำว่าดันจึกโลดเนาะพ่อเนาะ
เอามาเบิ้ง คักก็เจ้าของมา
บู
<laughs> เจ้าของมาทันเลยเนี่ย
โอ้โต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 
<laughs>
เอาพี่น้องเฮานะครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับพ่อเคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับควาย
เน้นให้พี่ให้น้องมาชมตัวจริงนะครับ
ครับควายอยู่นี่สิฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิ
เขา
ให้ทุกตัวนะครับเด้อ
คือวัคซีนเฮาเฮ็ดให้เรียบร้อยเบิด
เฮ็ดให้เรียบร้อยครับ
นะครับ
แล้วมี
ในการดูแลควายเฮานี่คือเฮาจัดให้แบบ VIP เลย
ครับมีใบมีหลอดทุกตัวมีใบรับประซื้อการขาย
มีใบรับประกันการซื้อขายพร้อม
ครับรับประกันสั้นหนึ่งพร้อม
เนี่ยพี่น้องเฮา
รับประกันพึงพอใจพร้อม
ที่อยู่อีกรอบพ่อ
บ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
เบอร์โทรครับ
0828551377 เฟซกะห้อยเคนงัวงาม
นี่พี่น้องเฮานะครับมักแบบใดฝ้าวโทรมาอยากซื้ออยากขายให้ฝ้าวโทรมาหาเรานะครับอยากแลกอยากเปลี่ยนก็ยังมาคุยกัน
ครับผม
อยากลองว่าพ่อพันธุ์เพิ่นขึ้นผสมได้บ่เอาตัวแม่มาลองเอา
ครับผม
นะครับนี่แน่นอนขนาดเลยเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาพี่น้องครับสำหรับวันนี้พ่อไว้สำนีสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ